วันนี้เป็นวันที่ 9 มกราคม 2568 ผมมาอยู่ที่วัดพระธาตุโพธิ์ทอง ผมจะขึ้นมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานในป่า และจะมีกุฏิอยู่สองหลังสุดท้าย ผมมาอยู่ที่นี่หลายปีดีดักแล้ว ถ้านับตั้งแต่เป็นเด็กสะพายย่ามให้หลวงปู่บุญมีปิยธรรมโมก็ตั้งแต่ประมาณ 2507 508 ตอนนี้อายุก็เข้าไปปี 2568 แล้ว ก็หลายสิบปีมา ที่แห่งนี้ผมมาบำเพ็ญภาวนาในป่าเนี่ยหลายครั้งหลายคราต่างกรรมต่างวาระ เขียนหนังสือไว้บ้าง บันทึกเรื่องราวไว้บ้าง ที่นี่มีกุฏิหลังนี้ที่ได้มาพักบ่อยๆ ตั้งแต่ 2549 มา ก็ได้มาตามที่หลวงปู่คำพันธ์โกศปัญโญให้มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานในป่า พิจารณาปฏิจจสมุปบาท แคร่ที่เห็นนี้ก็ได้เคยมาพัก แล้วก็มีปาฏิหาริย์เรื่องราวลึกลับอัศจรรย์หลายเรื่องราวที่บันทึกไว้บ้าง ไม่ได้บันทึกบ้าง แต่ก็ทำให้เราได้รู้ได้เห็นสัจธรรมของพระพุทธองค์ มรดกที่พระพุทธองค์มอบไว้ให้ คือการบำเพ็ญภาวนาปฏิบัติธรรมกรรมฐานนี้ละ ฝั่งที่เห็นในสายตาของท่านผู้ชมเนี่ย คือหลุบโพนแดง หลุบโพนแดงเป็นที่ที่มีตำนานเรื่องเล่าประวัติมากมาย ภูเขาฝั่งโน้นเป็นภูเขาที่มีสถานที่เหมาะสม มีถ้ำเสือที่หลวงปู่สิงห์ทองไปบำเพ็ญภาวนา ที่เห็นยอดสูงๆโน้น ถ้าเข้าไปตามหลุบ ภูเขาเนี่ยลูกโพแดงเนี่ย ก็จะไปโผล่ที่ถ้ำย่างหมูนั่นแหละครับ และฝั่งนี้ฝั่งซ้าย ถ้าขึ้นไปนี่ก็จะเป็น ด่านเสาคอย วันนี้เป็นที่อัศจรรย์ว่าท้องฟ้าทำไม มีเมฆฝน มืดครึ้มมา สายลมพัดแรง และบริเวณที่ผมยืนอยู่นี่ มันเป็นก้อนหินที่เป็น ส่วนยื่นของ กุฏิ ที่ตรงนี้เคย มาบำเพ็ญภาวนา นั่งกรรมฐานอยู่ตรงนี้แหละ ได้พาคุณหมอศิริโรจน์กิติสรพงศ์ มาฝึกกรรมฐานก็มาที่นี่แหละครั้งแรก แล้วก็ บริเวณ ที่ขยับไปนี่อีกประมาณ 50 เมตรก็จะเป็น ลานหิน กว้าง ที่ตรงนั้นก็เคยใช้เป็นที่เดินจงกรม วันนี้ลมพัดแรงข่าวว่าอากาศจะหนาวเย็นลง แล้วก็มีภารกิจ หลายอย่าง จำเป็นจะต้องได้กลับไปสกลนคร วันนี้บำเพ็ญภาวนากรรมฐานวันแรก ได้นิดๆหน่อยๆตามสภาพ เดินจงกรม นั่งภาวนาหายใจเข้าหายใจออก กวาดใบไม้ที่อยู่ใต้ กุฏินี้ ที่กุฏิหลังนี้ ครูบาอาจารย์ท่านใช้ไม้ตีค้ำไว้นี่เขาเรียกว่าตีจ้ายไว้ฮะ เพื่อไม่ให้มันเอียง ไม่ให้กุฏิล้ม มีโต๊ะเขียนหนังสือ มี แคร่ที่ผมและพระ เถระพระธุดงค์ท่านมาปฏิบัติกรรมฐานนั่งภาวนาที่นี่ แต่ก่อนไม่มีน้ำต่อมานะ ตอนนี้ก็มีน้ำต่อขึ้นมาผมเปิดดูแล้วก็ มีน้ำนิดหน่อย มีโอ่งนี่ก็ รองรับน้ำฝนแต่ว่าไม่มีใครมาอยู่ นี่เป็นกุฏิที่หลวงปู่มีปิยธรรมโมสร้างไว้ให้ ท่านได้เตือนลูกศิษย์ท่านไว้เรื่องการบำเพ็ญภาวนาอย่ามัวแต่ เดินไปท่องเที่ยว จะไปหาป่าหาดงที่ไหนอีกล่ะในเมื่อของเราก็ อยู่ในป่าในดง ทางเดินจงกรมแห่งนี้ผมเคยนั่งภาวนา โพเพ ก็มีเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมาเดี๋ยว มีโอกาสก็ค่อยเล่าสู่ฟังแต่เรื่องแบบนี้เขาไม่ค่อยอยากเล่าให้กันฟังหรอกเขาให้มาปฏิบัติเองรู้เองเห็นเองมากกว่า ที่นี่สงบสงัดมาก เสียงลมที่พัดมาเนี่ยทำให้เรา เห็นสัจธรรมชีวิตเห็นธรรมชาติอากาศไม่ต้องถามว่า มีความสะอาดบริสุทธิ์แค่ไหน เรื่องฝุ่นหมอกควันใดๆ ไม่มีครับมีแต่ ความสะอาดบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ตอนนี้พระอาทิตย์ โดนเมฆ ฝนบังไว้ เวลาบ่าย 3 โมง 15 นาฬิกา 17-18 นาทีละ เห็นจะต้องลา เจ้าที่เจ้าฐานเทวาอารักษ์คนบังบดรับแลลุกขเทวาภุมเทวา มโนราเทพแล้วก็ นางฟ้านางไม้ เทพเทวาทั้งหลาย กลับไปซะก่อนเอาไว้คราวหน้าค่อยมาเจริญพุทธมนต์ แล้วก็เจริญธรรมกรรมฐานต่อไป กุศลผลบุญก็ หากท่านใด ได้ เปิดมาเจอคลิปนี้ ก็ถือว่าท่านมีบุญวาสนาร่วมกันกับผมนะ ขอ อุทิศบุญกุศลนี้ให้เป็นของทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา และก็ท่านใดที่ มีจิตศรัทธา จะมาร่วมบุญร่วมกุศลคราวหน้านี้ผมจะหาไม้กวาดมากวาด ใบไม้ออกกลัว ไฟป่าจะไหม้ทำลาย สายยาง หรือไหม้ กุฏิวิหาร เดี๋ยวหาปัจจัยไปซื้อไม้กวาดมาไว้ แล้วก็ ครับ คงจะต้องหาเตามาสักเตานะ หรืออุปกรณ์ สำหรับ ดำรงชีพในป่า เอามาไว้ที่นี่เผื่อมี ผู้มาพักอาศัยหรือเรามาเองก็จะได้ บุญได้กุศลได้ประโยชน์ร่วมกัน วันนี้เห็นจะลา เจ้าที่เจ้าฐานเทพเทวาปู่ฤาษีพญานาคครุฑยักษ์ดวงวิญญาณ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน ไว้แต่เพียงแค่นี้ เอาไว้โอกาสหน้า ค่อยมาพบกันใหม่นะครับอนุโมทนาสาธุบุญ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ มี จิตใจใสส่องต่อพระพุทธศาสนาปีใหม่นี้และได้มาชมคลิปนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลร่วมกันจากอดีตชาติ ก็ขอให้ทุกท่าน จงเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา สุขกายสุขใจมีดวงตาเห็นธรรมได้ปฏิบัติธรรม และเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด